อ่ะคนแรกคือพี่เน่อะพี่เน่เป็นคนที่ แปลกแบบ เลิกลักกับทุกคนพอเรา หรือว่าพอเราทำตัวแปลกก็จะทำตัวเหมือนเด็กอะเออเป็นคนขี้เลิกลักเออแล้วก็ พี่แอลคือแปลกแบบ ภัยพิบัติอะ <laughs> คือเขาเหมือนภัยพิบัติอะทุกคน แล้วก็ พอลาแบบพี่แอลคือแบบคือชอบเต้นอะไรแปลกๆอะ <laughs> คือจริงๆอะเขาอะสวยแต่เขาอะ แปลก เออ ส่วนพี่ปาล์มก็เป็นแบบว่า คือเหมือนจะมาขายสวยแต่สุดท้ายก็คือแบบแปลก แปลกแบบ คือแกแปลกๆอะ <laughs> คือแบบตลกแปลกๆเออ คือพี่เน่เป็นแบบเป็นคนแบบเป็นคนขี้โลกอะ แล้ววันนั้นเราก็คือจะตลกว่ากอะ เออแล้วก็ใครต่อนะพี่เบอร์รี่พี่เบอร์รี่ก็จะเป็นแนวแบบ ก็ออกแนวเลิ่กลั่กเหมือนกัน <laughs> คือแบบพาราแปลกของทุกคนก็คือจะแปลกเหมือนกันคือพี่เบอร์รี่จะแปลก แบบ คือยังไงเนี่ย ขอนึกก่อน คือทุกคนแปลกหมดเลยอะจริงเออ แปลกทุกคนด้วยซ้ำ แล้วก็พี่ MarineBNK48 คือไม่ต้องพูดทุกคนคือแบบทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแปลกยังไงอะ เขาแปลกแบบเขาเป็นคนตลกคือเขาแบบ เป็นคนพูดเก่งเออ เป็นพิธีกรฝีปากกา <laughs> เออคือพี่แอล อาทิตย์แรกก็ทเวอร์หกสูงเลย feel แบบนั้นเลย แล้วก็ มิชาก็จะเป็นแบบว่า feel แบบตลกแบบว่าตลกแบบเด็กๆอะทุกคน <laughs> คือแบบชอบเล่นมุกแบบล้อเล่น คือไม่ใช่ <laughs> คือเป็นล้อเล่นแบบ ล้อเล่นแบบ อ๋อแต่ก็เอ็นดูอะคือแบบเอ็นดู แล้วก็ เอมมี่ก็ เอมมี่ตลกแบบ แปลกแบบ แปลกแบบธรรมชาติ <laughs> แปลกแบบ เป็นปกติ เออ เออพี่เบอร์รี่อ่ะจะบ้าจี้แล้วก็จะแบบว่าขำแบบอร่อยมาก ใช่ แล้วก็ เมื่อกี้ใครนะอ๋อเอมี่เสร็จแล้วก็แพทเป็นคนที่แบบ ทำนิสัยเด็กอ่ะเป็นคนที่แบบก็ชอบทำหน้าแปลกๆเหมือนเด็กมันแบบ อย่างเงี้ยเออทุกคนเป็นแบบชอบทำหน้าดื้อๆอ่ะ เออแล้วก็ตลกแบบดื้อๆ เออ แล้วก็ใครอีก SindyBNK ก็ตลกแบบเด็ก TikTok อะทุกคน <laughs> คือยังไงคือแต่ละวัน แบบซินดี้จะมีความเป็นแบบ ดาว TikTok อะเออซินดี้เป็นดาว TikTok <laughs> คือจะพูดยังไงว่าตลกดาว TikTok อะคือแบบ แปลกๆแบบไม่ได้แปลกบ่อยแต่ว่าก็จะมีจังหวะของตัวเองเออส่วนว่าก็จะแปลก แปลกแบบพูดชอบพูดอะไรแปลกๆเพราะว่าพูดเก่งอะไรเงี้ยเออ เออแพ็คยังเล็ก เออพี่มารินก็แปลกเป็นปกติอยู่แล้ว <laughs> ทุกอิริยาบถ